การกลับมาของตำนาน 2 ล้อในปี 2026 Honda Super Cub 2026 คือการกลับมาของรถจักรยานยนต์ระดับตำนานที่ครองใจผู้ขับขี่ทั่วโลกมายาวนานกว่า 60 ปี โดยในปี 2026 นี้ Honda ได้นำเสนอ Super Cub รุ่นใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์คลาสสิกแบบดั้งเดิม แต่เพิ่มความทันสมัยที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ผสานกลิ่นอายวินเทจกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ทำให้ Super Cub 2026 กลายเป็นรถที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริงในทุกๆวัน โดยเฉพาะในเมืองไทยที่มีวัฒนธรรมการใช้รถ 2 ล้อเป็นเรื่องปกติ Super Cub รุ่นใหม่นี้จึงกลายเป็นที่จับตามองทันทีที่มีการเปิดตัว 2. ดีไซน์ใหม่ที่ยังคงความคลาสสิก แม้จะผ่านเวลามาหลายทศวรรษแต่เอกลักษณ์ของ Super Cub ยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม ไฟหน้าทรงกลมไฟเลี้ยวแยกออกจากตัวบอดี้และแฟริงหน้าแบบเปิดโล่งยังคงถูกออกแบบให้อยู่ครบ แต่ในรุ่น 2026 นี้ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยใช้ไฟเลดรอบคันเพิ่มสีใหม่สุดพิเศษที่สะท้อนถึงความพรีเมียม และวัสดุตัวถังที่แข็งแรงแต่เบากว่าเดิม ทำให้ขับขี่คล่องตัวมากขึ้นในเมือง รวมถึงเบาะนั่งที่ออกแบบใหม่ให้รองรับการใช้งานทั้งเดี่ยวและซ้อนท้ายได้อย่างสบาย 3. สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น Super Cub 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี แบบหัวฉีด PGM-FI ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและความประหยัดน้ำมันที่เป็นจุดเด่นมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้า ระบบเบรกหน้าดิสพร้อม ABS และเบรกหลังแบบดรัมทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ หรือผู้ที่ต้องการรถที่ดูแลง่ายและไม่ซับซ้อน ระบบเรือนไมล์ดิจิทัลแบบใหม่ยังให้ข้อมูลครบถ้วน พร้อมการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธสำหรับรับสายและแจ้งเตือนข้อความ 4. ความคุ้มค่าและการประหยัดที่ตอบโจทย์คนไทย หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Super Cub 2026 คือความประหยัดน้ำมันที่ยังคงรักษาไว้ได้ในระดับยอดเยี่ยม ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยกว่า 65 กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เหมาะกับสภาพการใช้งานจริงในเมืองใหญ่ของไทย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่หรือขอนแก่นนอกจากนี้ราคาจำหน่ายที่ Honda เปิดมาก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่าย โดยคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ 47,000 ถึง 52,000 บาทแล้วแต่รุ่นและสีช่วยให้คนไทยทุกกลุ่มสามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก โดยเฉพาะวัยรุ่นและคนทำงานที่ต้องการรถคู่ใจที่ทนทานและคุ้มค่าในระยะยาว 5. สรุป Super Cub 2026 คือการสานต่อความคลาสสิกในโลกยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของรถแนววินเทจ หรือกำลังมองหารถจักรยานยนต์คันแรกที่น่าเชื่อถือ Honda Super Cub 2026 ก็คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด มันคือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตได้อย่างกลมกลืน ทั้งดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความเป็น Honda ดั้งเดิม สมรรถนะที่เหมาะกับการใช้งานจริง และเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่แพ้รถรุ่นใหม่ใดๆบนท้องถนนนี่คือรถที่ไม่ใช่แค่ขี่แต่เป็นสไตล์และตัวตนของผู้ใช้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม Super Cub ยังคงเป็นตำนาน และจะยังคงอยู่ต่อไปในอนาคต